ครับ คลิปนี้ก็มีรอกมือสองญี่ปุ่นนะครับมารีวิวขายให้หนึ่งตัวนะครับตัวนี้เป็น Tatula เอส วี ที ดับเบิลยู รหัสรอกเดี๋ยวดูแป๊บนึง รหัสหนึ่งศูนย์สามนะครับตัวนี้ปีสองพันยี่สิบนะครับ รอบหกหมุนซ้ายนะครับ Tatula เอส วี นะครับ รายละเอียดที่รอกนะครับก็ตามนี้นะครับรอบหก หนึ่งร้อยเก้าสิบกรัมเบรกห้าโลเจ็ดลูกปืนนะครับอาการตาจุดสายอัตราจุดสายก็แบบนี้ พี อี ไนลอนดูเลยนะครับตามนี้ พี อี หนึ่ง สอง สาม ได้กี่เมตรนะครับ ในกล่องมีอะไร ก็น่าจะเป็นอันนี้เขาเรียกว่าใบรับประกันหรือมั้งครับนี่นะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับมีแค่นี้ ตัวนี้เป็นมือสองญี่ปุ่นนะครับ อ่ะมาดูที่รอกนะครับสภาพรอกภายนอกนะครับ ก็ตีไว้ประมาณแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับมีรอยกระเทาะอยู่ตรงนี้นะครับ ที่สีฝาแม่เหล็กนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ มีรอยกระเทาะแบบนี้นะครับ ตรงอื่นมีไหมเดี๋ยวมาดูนะครับที่เฟรมกลางนะครับ ดูที่เฟรมกลางนะครับ นิดหน่อยนะครับที่ด้านบนเฟรมกลางนะครับ กระจังหน้า ไม่มีนะครับรอกตัวนี้ไม่แห้งนะครับจระบียังมีอยู่ไม่ดำไม่สกปรกนะครับ ไม่แห้งนะครับ เฟรมกลางนะครับ ฝาเฟืองนะครับ รอยถลอกหนักๆก็ที่บอกตรงนี้นะครับมีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับที่ฝาเท่านั้นนะครับ ภายนอกนะครับจบไปนะครับ มาดูการทำงานทุกอย่างนะครับใช้งานได้ปกตินะครับรอบหกเฟืองไม่ขึ้นมือนะครับ ลูกปืน ยังลื่นปกตินะครับแขนก็ยังปกตินะครับ การทำงานแป้นกด อืม อ่ะประมาณนี้นะครับ รอกซื้อไปพร้อมใช้นะครับไม่ต้องเอาไปล้างนะครับรอกยังใช้งานได้นะครับไม่แห้งไม่อะไรนะครับ ไม่แห้งนะครับ ยังลื่นดีไม่แห้งนะครับ เดี๋ยวเปิดแม่เหล็กให้ดูเปิดสปูลให้ดูหน่อยนะครับ ตัวนี้ราคา สี่พัน บาทนะครับ สี่พัน บาทนะครับมือสองญี่ปุ่น โหลูกปืนเขาอัดจระบีมาเยอะมาก อ่ะนี่นะครับสภาพแบบนี้เลย ไม่แห้งจริงครับน้ำมันยังเยิ้มอยู่เลยนะครับ <laughs> อันนี้ผมไม่ได้เติมนะมันมันมาแบบนี้เลยนะนี่นะครับ นี่ อ่ะนี่นะครับ ราคา สี่พัน บาทนะครับ สี่พัน บาทพร้อมส่ง อืม ก็ซื้อไปใช้งานคุ้มนะครับราคานี้รอบมือสองญี่ปุ่นนะครับ ยังสภาพดีอยู่นะครับ ใช้งานคุ้มแน่นอนนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับรอกแบบนี้ใช้งาน สามสี่ เดือนเบื่อขายทิ้งก็ยังได้อยู่ สามพัน กว่าบาทแน่นอนนะครับ ขี้เหร่ขี้เหร่ขายทิ้งก็ สามพัน กว่าบาทแน่นอนครับ เนี่ยก็ถือว่าใช้คุ้มนะครับตัวนี้เป็นมือสองราคาแค่ สี่พัน นะครับ ใช้สี่เดือนห้าเดือนเบื่อขายทิ้งก็ยังอยู่ที่ราคาที่ผมว่านะครับ สามพัน กว่าบาทขาดทุนนิดหน่อยนะครับถือว่าได้ใช้คุ้มนะครับ อ่ะเนี่ยนะครับ ราคา สี่พัน บาทนะครับเป็นมือสองญี่ปุ่นมีกล่องนะครับ คุ้มค่าแน่นอนครับตัวนี้หมุนซ้ายนะครับสนใจก็ พิมพ์จองใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ